ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือเราจะมาเริ่มต้นกันเลยเกี่ยวกับเรื่องการสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบสายงานของบริษัท Successmore มาที่ ตรงนี้นะครับ สมัครสมาชิกกดเข้าไป กรอกรหัสผู้แนะนำ หลังจากนั้นก็ตรวจสอบ ว่าเป็นรหัสที่ถูกต้องเป็นรหัสของเราหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นขั้นต่อมาก็มาดูทางฝั่งนี้นะครับ เลือกซ้ายสุดขวาสุดตามแต่ว่าเราจะเลือกลงข้างใดข้างหนึ่ง ที่จะช่วยเหลือในการสร้างทีมสร้างองค์กรให้เติบโต อย่างตรงนี้ผมก็จะเลือกทางขวาสุดก่อน โอเค ต่อมาครับเราก็เลือกคำนั้นหน้าชื่อนะครับ กรอกข้อมูลเลยครับ กรอกข้อมูลเลยชื่อนามสกุลนะครับ เลือกเพศ เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ ครับใส่รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของเขา ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับผม ถ้ากรณีที่เป็นสามีภรรยานะครับ เราสามารถมาเป็นผู้สมัครร่วมตรงฝั่งนี้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ สมัครต่อไปเลยครับ กรอกที่อยู่นะครับ เลือกจังหวัด ครับกดค้นหารหัสไปรษณีย์ นะครับ หากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านกับที่อยู่ส่งเอกสารไปที่เดียวกัน เราก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ตรงกันเราก็กรอกที่อยู่ที่เราต้องการให้ส่งเอกสารอีกที่หนึ่งซึ่งไม่ตรงตามทะเบียนบ้านก็ได้ แต่กรณีนี้ตรงกันผมก็ติ๊กตรงนี้เลย กรอกเลข ธนาคารนะครับ ในกรณีที่เป็นผู้สนใจทำธุรกิจ ก็กรอกเลขบัญชีธนาคารเลือกสาขานะครับต่างๆ ถ้าไม่มีก็ข้ามไปได้ ส่วนผู้รับผลประโยชน์นะครับ ตรงนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องกรมธรรม์อุบัติเหตุนะครับ ในกรณีที่เกิดมีเรื่องการเสียชีวิตหรืออะไรขึ้นมา ผู้รับผลประโยชน์คนนี้ก็จะได้รับประโยชน์ไป ซึ่งตรงนี้เขายังไม่ได้แจ้งมา ผมก็จะเว้นเอาไว้ก่อน เพราะสามารถเพิ่มทีหลังได้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเรื่องของการกรอกข้อมูลการรับนิตยสาร การรับชุดเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะให้ทางเขาไปรับเองนะครับ กดไว้ให้รับสาขาที่ใกล้เขาคือสาขากรุงเทพ ในนั้นก็กดตรวจสอบครับ เมื่อมีคำว่า pass ขึ้นมาก็หมายความว่าผ่านนะครับ กรณีนี้หมายความว่าเขายังไม่เคยสมัครมาก่อน ก็ให้เรากดบันทึกได้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครครับ ก็จะได้เลขสมาชิกของเขาเรียบร้อย นะครับสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้แล้วหวังว่าคงจะมีประโยชน์ในการสมัครสมาชิกได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนใครมีคำถามข้องใจหรืออยากได้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการ บริหารองค์กรหรือวิธีการทำธุรกิจต่างๆ ก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ